ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอธิบายเปรียบเทียบ ไม่ใช่อธิบายหรอกมาเปรียบเทียบ ว่าวตัวที่ขึ้นดีกับตัวที่ขึ้นไปแล้วมีปัญหา ว่ามันมีความแตกต่าง มันมีคุณลักษณะ แตกต่างกันอย่างไรนะครับ อย่างเช่น ตัวแรกตัวนี้ คือตัวที่ขึ้นดี นะครับ ขึ้นดีเจอลมแรง ก็ไม่มีปัญหาอะไร คุณลักษณะที่หนึ่งก็คือ อกว่าวตัวนี้ครับ มีความหนาความแข็ง อยู่ในระดับที่แข็งเลยก็ว่าได้ อันที่สองก็คือ ปีก ความแข็งของปีกอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับ ระดับความเร็วลม ลักษณะที่3ก็คือ วัสดุที่ใช้ติด อันนี้จะเป็น พลาสติก ถุงขยะ จะไม่มีการหย่อนหรือหย่อนก็หย่อนเสมอกัน ทำให้การกักลมคายลม ทั้งสองข้างเนี่ย เสมอกัน ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งกัก ไม่เสมอกันมันก็จะเอียงไปฝั่งนั้น ครับ ระดับที่3ขาก็อยู่ในระดับที่สมดุลหัวท้าย ก็อยู่ในระดับที่สมดุล อันนี้พอมันขึ้นไปมันก็ขึ้นแล้วมันก็สมดุลลมเบาลมแรงไม่เกิน8 กิโลเมตร ก็ไม่มีอะไรผิดปกติก็ขึ้นดีอันนี้คือตัวนี้นะครับ ส่วนตัวที่มีปัญหา คือตัวนี้ ปัญหาก็คือ ขึ้นไป แล้วพอเจอลมแรงมันจะเอียง มันจะเอียงแบบนี้ครับมันจะเอียงแบบนี้ ก็เลยสงสัยว่ามันเป็นที่อะไร มันจะเอียงแบบนี้ นี่ตัวนี้คือตัวที่มีปัญหา คุณลักษณะของตัวนี้ก็คือ <coughs> ความแข็งแรงของอก กับขนาดของว่าวเนี่ย อกมันค่อนข้างจะอ่อน ครับ เท่าที่ดูนะมันเลยอาจจะทำให้เป็นปัญหา อย่างที่สองก็คือ ความแข็งของปีก อาจจะอ่อน มันเลยทำให้มีปัญหา อย่างที่3ก็คือ วัสดุที่ใช้ติด ตัวนี้ปัญหาเพียงเล็กน้อย แต่ปัญหาจริงๆก็คือน่าจะเป็นความแข็งของ อกกลางตัวนี้กับความแข็งของปีก ไม่สมดุลกับขนาดของว่าว ก็คือถ้าปกติ น้ำหนักของว่าวเนี่ย หรือว่าความหนาแน่นของว่าวเนี่ยมันจะ เปรียบเทียบ กับความเร็วลม อย่างเช่น ว่าวขนาด 1.3 เมตรเนี่ย น้ำหนักว่าวอยู่ที่ 0.2 กิโลเนี่ย มันจะเหมาะกับความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้า ความเร็วลมเพิ่มขึ้นเป็น 6 เนี่ย น้ำหนักว่าวควรที่จะอยู่ที่ 0.3 กิโลกรัม นั่นหมายถึงว่าถ้าน้ำหนักเพิ่มขึ้น ความแข็งของอกกลางก็เพิ่มขึ้น ความแข็งของปีกก็จะเพิ่มขึ้น อย่าง ที่ความเร็ว 8 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.35 กิโลกรัม อะไรประมาณนี้ อันนี้จะเป็นกราฟ ชาร์ต ความสัมพันธ์ อันนี้ใช้หลักการทางฟิสิกส์เลยนะครับ อันนี้พยายามไล่ลิสต์หาปัญหา เปรียบเทียบกันระหว่าง สองฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือฝั่งที่ขึ้นดี ฝั่งนี้คือฝั่งที่ไม่ขึ้น ขึ้นแล้วมีปัญหา ก็เลยมา สะดุด วิธีปรับแก้ก็จะประมาณนี้ ความตึงของผ้าที่ใช้ติดก็มีผลด้วยนะครับ ช่องระบายอากาศ ถ้า เจอลมแรงจะลมแรงๆแล้วมันไม่สามารถที่จะระบายอากาศหรือ ลม คายลมไม่ได้ มันก็จะ เกิดอาการผิดปกติได้ ครับ ก็เลยว่าจะแก้ตามนี้ดูว่ามันจะได้ไหม เดี๋ยวแก้เสร็จได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวมาอธิบายต่อนะครับ อันนี้ใช้หลักการทางฟิสิกส์เลย ครับ โอเคครับ